เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม อยู่กับผม Tonka นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับว่าฟาร์มยังไงให้เลเวลเนี่ยของเราเนี่ยขึ้นไวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะรวยด้วยนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่ไกด์ครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ monster นะครับผม เมื่อทุกคนกดมาที่ monster เนี่ยให้ทุกคนพยายามหา monster ที่คุณจะไปตีก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะจะตีเอ่อไข่หมุนนะครับ อ่าไข่หมุน แล้วเรามาดูกดที่ drop นะครับ แล้วเรามาดูว่ามัน drop อะไรบ้างนะครับ อ่ะมี drop แหวน แหวนลูตันสองอันนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดเขียวใช่ไหมครับ แล้วก็มีขยะ แล้วก็เรามาดูที่ส่วน อี เอ็กซ์ พี กับ Job นะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ Job เนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วเรามาดูนะครับว่าเราสามารถหาประโยชน์อะไรจากมันได้บ้างนะครับผม อย่างแรกแล้วแหวนรูตันนะครับ ไม่มีรูนะครับ แล้วแต่คนนะว่าจะฟาร์มหรือไม่ฟาร์มนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยจะไม่ฟาร์มนะครับ เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยคุณเห็นด้านล่างไหม อี เอ็กซ์ พี มันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถที่จะทำให้ อี เอ็กซ์ พี เราเนี่ยเวลาฟาร์มเนี่ยได้เยอะกว่านี้นะครับ ให้เราเนี่ยหา monster ที่เลเวลสูงกว่าเรา ห้า เวลนะครับผม อ่ะสมมุติว่าผมจะไปตี อ่ะเนี่ยวัวก็ได้ อ่ะตอนนี้ผมตีวัวอยู่ใช่ไหม
Yeah, boy.
เรามาดูกันนะครับว่าผมสามารถหาประโยชน์อะไรจากวัวได้บ้างนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยการ์ดม่วงครับผม อ่ะถ้าเราได้มาเนี่ยเราได้ใช้แน่นอนครับ หรือว่าเราจะไปขายก็ได้นะครับ ได้ราคาแพงมาก แต่ว่าแหวนเนี่ยก็จะเป็นรูตันเหมือนไข่หมุนนะครับ แล้วก็ขยะเนี่ยสามารถขายออกได้ทั้งสองชิ้นเลย อ่า แล้วก็เจลปี้ยักษ์เนี่ยสามารถโก่งราคาได้ด้วย เพราะว่ามีคนซื้ออยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี กับ Job นะครับผม อี เอ็กซ์ พี กับ Job เนี่ยมันจะได้ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ คือมันจะได้เยอะกว่าไข่หมุนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ที่ผมแนะนำเนี่ยให้พยายามฟาร์ม monster ที่ห่างจากเรา ห้า เวลนะครับ มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี กับ Job เนี่ย ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ต่อไปนะครับ เวลาคุณหา monster ฟาร์มได้แล้วเนี่ย คุณต้องทำยังไงนะครับ ว่าคุณจะต้องฟาร์มหนึ่งฮิตเลยไหม หรือว่าคุณต้องฟาร์มสามฮิต หรือว่าสองฮิต หรือยังไงนะครับ อ่ะ ฟาร์มวัวนะครับ สามตัว แล้วก็สองฮิต อ่ะ อันเนี้ยคือระดับกลางๆนะครับ คือได้ได้นะครับ ผมเนี่ยปา bandage สามฮิต อย่างเงี้ยคือแย่ที่สุดนะ จะแบบฟาร์มเวลช้ามาก ผมถ้าสมมติปาสามฮิตเนี่ย ผมแนะนำให้ไปหามอนเลือดน้อยๆ หรือว่าเวลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ แบบหามอนเลเวลเท่ากันที่มันได้ อี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณ one hit หรือสองฮิตเนี่ย มันจะได้ อี พี เยอะกว่าคุณมานั่งตีสามฮิตนะครับผม อ่ะ ทำไมฟาร์ม one hit ถึงดีที่สุด เพราะว่าในการเปิด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยซ้ายบนเห็นไหมครับ ที่มันจะเป็น เอ่อ blessing เนี่ย มันจะคิดเป็นนาทีครับ เมื่อ อ่ะ สมมุติว่าตีวัวสามฮิต มันคิดไปสามวินะครับ แต่สมมุติว่าผมตีวัวสองฮิต มันคิดไปสองวินะครับ แต่สมมุติว่าฟาร์มวัวหนึ่งฮิต มันก็จะคิดไปแค่หนึ่งวิครับ ก็คุณจะมีโอกาสที่จะได้ อี พี เยอะกว่าคนที่ฟาร์มสองฮิตกับสามฮิตนั่นเองครับ ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม
I was opening a packet of an undeveloped med when I was met with a prescription of a bullet made of lead. And when I woke up in an hour in a